สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว ทางต่างประเทศพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาหลานไปเล่นสไลเดอร์พี่น้องกับน้องแว็ก สบายดีป้าลุงเร็วๆ
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
เก่งมาเลย บักหำสิไปเล่นสไลเดอร์บ่
สบายดีป้าน้อง
โดย โดย นั่งใกล้
รถขาหมูดอก
ไปขึ้นรถไป เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้
สบายดีลุง
ไปทางไหน ส่องพระองค์นี่ไปทางไหนลูก บอกป้าลุงเด้อ โดย
ตามไปขึ้นรถไปทางนั้นรถ ไปขึ้นรถ ไปขึ้นรถเร็วๆ พี่มาขึ้นนะพี่ลูก เอ้ย ไปยืนเฮียงรถ ไผสิเปิดประตูรถเป็น
ตั้งนี้มันฮ้อน
สิขึ้นทางไหนซะ ไผสิไขประตูเป็นเร็วๆ
เย็น
ไขพี่น้องเอ้ย
ขึ้นทางดัง
ขึ้นทางดังบ่ได้ลูก ห่าน ไขปะเนี่ย ลุงไขให้ ไขบ่เป็นจักคนนะ มาขึ้นลูกไว้ มาขึ้นไว้ ขึ้น ขึ้น ขึ้นทางหลังมันแห้งฮ้อนนะ มาถืกแดดลูก มานั่งหน้าไว้ ฮะ พี่น้องมาลองเบิ่งสิได้บ่พี่น้องบาดนี้
หนูขึ้นได้
โอ้ย เก่งเลยบาดนี้ คนหยังคือเก่งกระโดดแท้
คนละคนต้องขึ้น
เออ ขึ้นได้เลย บาดนี้มาสบายดีป้าลุงพร้อมกันไว้ลูกไว้
ข้าวสองอันพุ่น
สบายดีป้าลุงนำกันงามๆ ดูลูก
สบายดีป้าลุง
เอาเลยแม่ไอ้แว็กกันดิ เอาไหม
สบายดีป้าลุง
นำกัน นำกัน พร้อมกัน พร้อมกันลูก
มาแม่น อย่าว่าแม่
สิไปไส บอกลุง บอกป้าลุง บางงานสิพากันไปไส
พากันไปขี่สไลเดอร์
เออ สไลเดอร์ใน
เออ
โดย เดี๋ยวลูก
โดย หมูน้อยบ่เดี๋ยว
มาบายเฒ่านะแม่ ไปบาดนี้จับดีๆ เด้อบาดนี้
ตาฮ้อนบ่
มาฮ้อน บ๊ายบาย บ๊ายบายแม่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไอ้เบ๊กนั่งจากนี่
เอายังลูก เอายัง
หมูก็ต่อยอีกแล้ว
ฮะ
หมูก็ต่อย
บักหำต่อย โอ้ย บักหำต่อยติลูก
หมูเบิ่งโทรศัพท์หน่อยเดียว
เบิ่งหำเบิ่งหน่อยเดียวบ่
เออ
โดยเดี๋ยววะ
โดย
เออ เก่ง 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 ฮอดแล้ว อาเต้เอ้ย ลงมาเลยลูก เกิบเลยลูก ถือมาลูกนะ มาให้เพิ่งลงเด้อ เดี๋ยวลุงเอาลงเด้อ
เลือกมาเอาโลดเนาะ ที่ไหน นี่ที่ 9 เบิ่ง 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 ที่ 9 ติ๊กให้แล้วที่ 9
กล้อง
อีกเจ้า แม่ใหญ่เขียว
พาแม่ใหญ่เขียวมาอันนั้นพี่น้องเอ้ย
ต่อยอดเสาผ้านะ เพิ่นบุญนาบ่อเนาะ เพิ่นเฮ็ดบุญทาน
ไปลุงย่างย่าง
ย่างนำหลาน แม่ย่างมาพี่ลูกมา
ย่างย่างย่าง
ย่านรถเหยียบข้อลูกนะ ย่านรถเหยียบข้อลูกข้อหลาน ไปไปไป
เสียงโชคเสียงชะตาเสียงวาสนา ทำบุญนำกันนี่ แม่ยังก็ลืม
มางานบุญอยู่บ้านนาบ่อพี่น้อง ถ้ายายเขียวเพิ่นมาโอโปโมทนาพี่น้อง มาก็บ่อยู่บ่ดนแล้วพี่น้อง มาก็เมือเพิ่นก็พาว
20,000 กีบ
ยากเวียกยากงานพี่น้องเอ้ย มื้อแลงว่าสิพาลูกพาหลานมาเล่นหมากสไลเดอร์พี่น้อง ครับ สิมีหมอลำเรื่องคือเก่าพี่น้อง แต่วงก็สิบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง
อย่ามีเหงามีไข้เหิน พวกเจ้ามามื้อนี้ให้ถึงที่เมืองสวรรค์ ให้พากันมีสุข ทุกข์อย่ามีมาต้อง เวรอย่ามานำข้อง ของจังไรอย่ามาจอง ขอให้พวกพี่น้องเท่านี้ให้ชุ่มเย็น เท่านี้ให้ชุ่มเย็น อยู่ในนรก เอาเชิญเชิญพี่น้องญาติพี่น้องเฮา พุ้นละเด้อ เข้าไปทางพุ้นเด้อ ไปพุ้นละทั้งโต๊ะทั้งเต็นท์เฮา พุ้นละทั้งหน้าประตูโขงพุ้นพี่น้องเฮาเนาะ บรรดาแขก หรือว่าบรรดาท่าน เอาก็มีนางปิ่งนะ พร้อมครอบครัว ก็เป็นลูกในบ้านว่าในสวน 1,000 บาทเนาะ เอานางปิ่งเฮาเด้อ พร้อมครอบครัวของเพิ่นก็มีน้ำหวานเฮาเป็นโรงทานน้ำหวาน แล้วก็พร้อมเงินอีก 1,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ มาต่อยอดทำบุญนะ สร้างวัดวาศาสนาของพวกเฮานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ที่ยังบ่ทันสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ ยังศาลาโฮงธรรมอีกพี่น้องเฮายังบ่ทันสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็สิหาไปเรื่อยๆ คอยหาไปเรื่อยๆ พี่น้องเฮาเนาะ
คนกำลังมาพี่น้องเอ้ย ทางด้านนี้เป็นด้านเพิ่นแจกของหวานพี่น้อง ของเย็นๆ ช่วงเป็นช่วงที่หน้าฮ้อนพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งทางนู้นปะ ไปเบิ่งเขาตีกลองปะ
เผยผลเด้อพี่น้องเด้อ สร้างกุศลนำสู่ก็ส่งไปถึงสัน สวรรค์วิมานฟ้าแสนสบายหายประสาง ให้เป็นปราสาทใหญ่กว้างเสวยสร้างอยู่ปางละพี่น้องเฮา ศรัทธาเด้อพระเด้อ อยากเป็นศรัทธาพระ อยากบูชาพระนำกันก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ทั้งพุ้นละเนาะ อยู่ทั้งพุทธโขงเฮา อยู่ทางพักตุคง เพื่อนปัจจัยไสยทานกับบริวารเด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่ศรัทธา น้อยมาก บ้านใกล้ชิดมิตรใกล้กันก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อยากมาต่อยอดนำกันก็ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังดอกเนาะ เอาต่อยอดเอาบุญนำกันผู้ละ 5 ละ 10 พี่น้องเฮา กันมีห้าก็ให้ทานสามเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นเว้าหยังนำแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย หิวน้ำพี่น้องเอ้ย ขอบใจเพิ่นเด้อลูกเด้อ อันนี้ลูกของเจ้าเนี่ย ไปย่างลูกย่าง มันแดดนี่ <laughs> ลูกหลานยายเขียวพี่น้อง บ่ว่าแต่สิเฮ็ดไหนพี่น้องเอ้ย แต่ผู้ข้ายังน้อยคือกัน ไปจักแล่นตามก้นอาแล้วตะกี้พี่น้อง เป็นกองบุญพี่น้อง หม่องที่คนมาทำบุญ มาโมบุญ มาที่แบบว่าเป็นปัจจุปัจจัยก็ว่าแม่นพี่น้อง ก็หลายๆ หมู่บ้านพี่น้อง สี่ห้าหมู่บ้านพี่น้องมาโฮมกัน แต่ว่าบ่ทันได้หลายดอกพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
มา เอาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดหยังนะ นั่น หมูแดงกัดอะเด้ โอ้ย ในไสมันกัดบ่อนใดลูก โอ้ย มันกัดตีนในนี่ นี่ ตีนดุยๆ นี่ นั่งอยู่ฮ่มลุงพี้ หันมานั่งเคียง ยืนเคียงกันสองไอ้น้อง เออ ฮ้อนบ่ พ่อบักหำ ฮ้อนดิลูก นั่งลงลูก นั่งลง ฮะ บักหำสิมาบ่ เล่นสไลเดอร์มื้อแลงนะ
เฮ็ดเบิ่งเด้อ
เฮ็ดหยังกันนะลูก เฮ็ดตุ๊ดใส่ป้าลุงแล้วบัดนี้ เพิ่นสิจับได้ลูก
มานะแม่ มานะแม่
มึงเฮ็ดหยังนั่นน่ะ ฮะ
รถเพเบิดแล้ว
รถเพเบิดแล้ว นั่นใช่แม่ นั่นใช่แม่ใหญ่เขียวเด้ ใหญ่เขียวไปไสล่ะลูก
แมงมุมเพเบิด
แมงมุมในไส
บ่ทันหมู่
ฮะ ไปไสบัดนี้ลูก <laughs> ไปได้นมบ่ละห่อแล้วบัดนี้
ลิ้นแล้ว ลิ้นแล้ว อย่าพากันไปเด้อ เบิ่งหมู่ซะแล้วลูก
สิไปไส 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 ยังไปกินขนม หึ พาเมือเลยพี่น้องบัดนี้ มันฮ้อนแดดเลยพี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้พาลูกพาหลานเมือบัดนี้อาเอ้ย
โมทนาแล้วก็สิกลับลาตามเมือเฮือนเมือบ้านเมือซานพี่น้องเอ้ยนะ
คนแจกน้ำพี่น้อง มันฮ้อนพี่น้องเอ้ย แจกฟรีเลยพี่น้องในงาน บ่ว่าสิเป็นน้ำเป๊ปซี่ น้ำหวานพี่น้อง กาแฟ ลงทีบแล้วลงหมู่เลย มาหน่อยแม่ลูก เฮ้ย ย่าง คนบ่ย่างนำอา ย่างนำน้องอะ
พูดแล้วว่าเพิ่นเอาลูกเอาหลาน พากันไปเล่นนี่
ไปเห็นไปกระท้วงพี่น้อง ท้วงอันเต้พี่น้องเอ้ย อ้วนโพดเพิ่นเขาว่า ย่างมานั่งฮ้อนแดดนี่ ย่างเร็ว
ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเมืองที่นับถือ ฮຽນບັນດາທ່ານເລຂາ ນາຍບ້ານອ້ອມຂ້າງ ແລະ ແມ່ປະຊາຊົນ ບັນດາເຜົ່າພາຍໃນ ແລະ ພາຍນອກທີ່ນັບຖື ແລະ
ไปมันแดด ย่างลูก ย่าง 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 บ่ บ่ บ่ไป บ่ไป เอา นี่ เจ้าได้กับน้องก็มา
บ่นะ
ได้เฮ็ดหยังบัดนี้ ฮะ มื้อแลงพ่อบ่พามาเล่นสไลเดอร์ได้คะแนนพ่อนะ
บ่มีเลย รถเต็ม
โอ้ย รถเต็มอยู่ตารางฮะ สิเว้าได้อีกลูก
มันบ่มี
พาลูกพาหลานเมือนะพี่น้องบัดนี้ อาเต้ได้รถแล้วบัดนี้
โอ้ สบายดีพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ
ไห้ฮ้องท้องแตกพี่น้องเอ้ย มื้อแลงจะเอาลูก มื้อแลงจะเอา
มันมีไป
มันบ่หนีดอก มันบ่หนีดอก มื้อแลงพุ้น
ได้ค่ะ อย่าพา
พี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดี อยู่ดีมีแฮงเด้อ ทำบุญทำทาน
ทุกคนพี่น้องเอ้ย
เงินมาสร้างพี่น้องเอ้ย อันกระจ้อนกระหมุนบาทเดียวเลย สิมีลายยังมาบีบอยู่ตุบๆ เลย
สบายดีพี่น้อง